ฉันคิดว่ามันก็อาจจะเป็นฉันคนที่เธอตกหลุมรัก คนที่เธอต้องนอนละเมอคิดถึงมันอาจจะเป็นฉัน
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะ ก็คลิปในวันนี้มันคือคลิปแรกจากที่ได้ทำการComeback is real กับ Roblox นะครับวันนี้พี่ก็ไปเจอเกมเกมหนึ่งที่แบบโคตรเท่อะมันคือไม่รู้ว่าทุกคนเล่นหรือยังหรือว่าเกมมันใหม่หรือว่ามันเก่าแค่ไหนหรือว่ามันนานแค่ไหนนะครับแต่ว่ามันเด้งมาในหน้าฟีดพี่ก็เลยคิดว่าเราจะกลับมา comeback กันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าเกมนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Sea piece แล้วมันเป็นอัปเดตที่ 4 สงสัยน่าจะเปิดมานานแล้วก็หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าในตรงนี้มันบอกว่า create ตอนเดือนที่ 5 วันที่ 28 ปีนี้นะครับและอัปเดตก็ที่ 2 วันที่แล้วนะครับคลิปนี้วันที่ 17 นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแล้วก็มีคนเล่นอยู่ประมาณ 1,900 นะครับก็ในอันนี้มันก็จะมีdescription จะมี welcome to sea เริ่มต้นการผจญภัยแล้วก็อะไรไม่รู้อะ One Piece นั่นแหละอ๋อพิชิตปะพิชิต One Piece อะไรประมาณนั้นแล้วก็สองอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ control อันนี้ Q dash space bar 2ครั้งเอปโป control วิ่ง H ก็อาคิเกาะ J ก็อาคิราชันปะน่าจะอาคิราชันอ๋ออาคิราชันอันนี้นี่หว่าตัว K K อะไรไม่รู้เอาเป็นว่าเราไปเล่นกันในเกมกันดีกว่าโอเคไปตัดเข้าเกมโอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้อยู่ในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเกมมีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้พี่ก็ได้เล่นไปคร่าวๆแล้วก็สำรวจแล้วนะสำรวจภายในรอบเกาะนะครับว่าเกาะเริ่มต้นมีอะไรกันบ้างโอเคเดี๋ยวเราเปิดเสียงกันอีกนิดนึงเฮ้ยแต่ขอปิดเพลงตอนนี้มีปิดเพลงโอเคปิดเพลงไปก็เปิดเสียง ประมาณนี้พอ โอเค ในเกมนี้นะครับคร่าวๆตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือมีให้ซื้อเรือซื้อรถเบนซ์รถเก๋งนะครับตรงนี้เรือเล็ก 2,000 แล้วก็ coffin boat น่าจะเติมแล้วก็เรือใหญ่10,000โอเค ตรงนี้ก็จะมีที่ขายดาบอะไรดาบเวล1 5,000 เบลีหรอ 5,000 เบลีโอเคที่ set spawn ก็จะมีตรงนี้จะเป็น ที่สุ่มผลปีศาจมั้งและนี่ก็ที่ขายผลปีศาจไหนลองดูหน่อยอ๋อจะมีขายแบบนี้โอเคจะมี out of stock มี rate อะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็น ที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า monster มันจะโหดแค่ไหนอันนี้พี่ก็รับ quest มาละก็ในหมัดมันจะให้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเดี๋ยวเราลองต่อยดู โอ้โห damage เรียกได้ว่าเบามาก โอเคแล้วก็ต่อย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 ไปเรื่อยๆ20 ปี ถ้าพุ่งโดนหินนี่คือมันจะเป็นเหมือนทุกเกมนะพุ่งโดนหินแล้วมันจะลงไป dance กับพื้นอ่ะคือ dance on the floor เลยอ่ะแล้วก็ซัดแล้วก็ซัดนี่ใส่ skill ไม่โดนด้วยแล้วก็ขอพูดหน่อยละกันว่าถ้าแบบคลิปมันมีเสียงอะไรเข้ามาแทรกว่าเสียงอะไรที่น่ารบกวนน่ารำคาญก็ขอโทษทุกคนด้วยนะนี่ก็คลิปแรกที่พี่เพิ่งได้ทำนะคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พี่กลับมาทำก็หลังจากที่พี่หายไปนมนาน นั่นแหละพี่จะกลับมา comeback สำหรับใครที่คิดถึงพี่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะกด sub อะใครที่มาดูอะยังไม่ได้กด sub ก็กดให้ได้มันใกล้ 2,000 แล้วอะเอาจริงโอเคแล้วก็ต่อยต่อยต่อยไปก่อนละกัน ขอซักเวลประมาณ จบเกาะเนี่ย ไปสู้กับ bandit 5เวล5ได้ ตอนนี้มันดูเงินยังไงนะดูเงินก็ มีให้ใส่โค้ดแล้วก็อะไรอะเงินน่าจะอยู่ตรงไหนอันนี้น่าจะเก็บผลปีศาจอันนี้น่าจะฉายามั้งอันนี้ก็ item โอเคไม่มีอะไร อันนี้ก็มี up stat แบบเท่ๆเลยนะอันนี้มันบอกเพิ่มอะไรอะ damage melee damage ต่อยมั้ง ก็ถึกแล้วก็ mana stamina อันนี้ก็ค่าดาบแล้วก็ผลปีศาจเหมือนวันพีชทั่วไปนะโอเคนี่ก็ add เป็นเพื่อนกันเอ้ยเป็นแบบตีกันไม่เข้าในเกม shop ก็มี game pass มี coffin boat แล้วก็ได้ quest คูณ3แล้วก็ กระเป๋าผลปีศาจ VIP นี่อะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรนักล่าเรืองแสงอะไรสักอย่างแล้วก็พุทธอ๋อแจ้งเตือนผลปีศาจไม่จำกัดแล้วก็ อาคีราชันโอเคอันนี้ก็ดีเฮ้ยเหมือนมันจะมีเผ่าด้วยนะมีให้เลือกเผ่าอยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ยผมเป็นเผ่ามนุษย์แล้วก็รี stat แล้วก็ สีฮาคิโอเคหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันคลิปหน้าละกันเดี๋ยวมันเยอะไปคลิปนี้นี่ก็มีใส่โค้ดเดี๋ยวพี่ไปหาโค้ดแล้วมาทิ้งไว้ให้ละกันนะนี่ setting ก็มีเชิญอัปตี้ได้เสียงเพลงหน้าจอสั่นแล้วก็น่าจะเป็นโหมดช้ามั้งอันนี้ทำให้ภาพมันแบบเลื่อนๆ นี่ก็เปิด PVP แล้วก็เอฟเฟกต์ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมอะไรอ๋อนี่ไงเงินอยู่ตรงนี้โอ้โหพี่มองไม่เห็นตาลูกตาบอดโดนงูกัดอ่ะโอ้โห โอเคเบลีก็มี 2,500 ดาบมัน 5,000 เดี๋ยวเราฟาร์มไปซื้อดาบละกัน ขอใช้เวลาสักประมาณ นิดนึง นิดนึงละกันนะทุกคนเอาเป็นว่ามันไม่นานหรอก คือดูอ่ะมันไม่นานแต่ว่าในคลิปพี่อาจจะเล่นนานนิดนึงนะก็อยากรู้ไงว่ามัน ดาบมันจะได้อะไรบ้างโอเค เอ้ยไม่ได้ดาบมันจะได้อะไรดิดาบมันแบบมีอะไรบ้างอุ้ยลืมรับ quest บ้าเอ้ย เราก็ต่อยซะนานเลยลืมรับ quest ซะได้ ต่อยไป ต่อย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  ต่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ตังค์ละ โอ้และเสียงโคตรดังเลยถ้าถูกพื้นอะ เสียงยังดังจริง ต่อยไปครับทุกคน ซัดหมัดนัวซัดหมัดนัว เอาจริงถ้าพี่ไม่ได้มาเป็นแบบนัก cast เกมอะรู้ป่ะพี่จะไปทำอะไรเนี่ย กำลังจะ act เลยตายซะแล้ว อันนี้พี่ขอโม้หน่อยละกันนะทุกคนคือถ้าพี่ไม่ได้มาเป็นแบบ ยูทูบเบอร์ cast เกมอ่ะพี่จะไปเป็นนักมวยเว้ยเอาจริง คือถ้าพี่เป็นนักมวยเอาง่ายๆนะบัวขาวไม่ได้เกิดอะพี่บัวขาวอ่ะแค่นั้นอ่ะ พี่บัวขาวคือชิดซ้ายแหละคือกล้ามพี่เนี่ย บอกเลยนะกล้ามพี่อ่ะไม่มีแรงแค่นั้นแหละแต่ว่าก็คือ การที่เรากล้ามไม่มีแรงเนี่ยมันจะแบบทำให้เราต่อยเร็วไง แล้วพี่แพร่มมั่วเหลือเกิน เอาเป็นว่าเมื่อไหร่จะได้ 5,000 เนี่ยมันหายากจริงๆเลย ต่อยไปครับทุกคนชุบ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 เฮ้ยมันมีอะไรแดงๆอ๋อคือเหมือนแบบเวลาเราโดนต่อยแล้วตัวจะแดงนะ โคตรเท่อะ มันดีนะระบบเนี้ยพี่ว่า เพราะว่าเวลาเรา skill ระยะไกลเนี่ยเราจะได้รู้ไงว่าโดนหรือเปล่า นะจ๊ะลืมอัพ stat เลยอะอัพ strength ไปสัก10ละกัน15ไปแล้วก็อัพถึกสัก10ที่เหลือก็ใส่ stamina หมดโอเคก็มีแค่นี้ ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยพี่รู้สึกว่าพี่ต่อยแรงขึ้นนะเนี่ยโอ้โห อย่างลุ้นอย่างแรงอะครับน้องๆ โอเคเดี๋ยวเราลองมารับ quest นี้ดูกับคนที่ชื่อว่าวิสปิลาสโปเวล5โอเคเขาบอกว่า ช่วยจัดการ bandit หัวหน้า bandit ให้หน่อยเราก็รับมาเลยแล้วหัวหน้ามันอยู่ไหนอะหน้า bandit หน้า bandit อยู่ไหนวะแค่คนนั้นป้าที่เขาต่อยอยู่อะเอาเป็นว่าพี่ไม่รู้แล้วกันใครรู้คอมเมนต์บอกที่ทีนะไอหัวหน้า bandit อะมันอยู่ไหนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นว่าเรากลับไปรับ quest ธรรมดาก่อนไอ้อย่าเสียงหลงดิ quest ธรรมดา เสียงหลงพอดีพี่เขินเนี่ยไม่ได้เจอน้องๆนานมันก็จะมีอาการ เขินนิดหน่อย ซัดไปครับซัดไป easy จริงๆดูต่อยดูต่อย ชบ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  ขาดอีก303ตัวแล้วกัน อ๋อนี่ไงหัวหน้า bandit มันอยู่นี่เนี่ย bandit leader งั้นพี่ไปรับ quest bandit leader เลยจะได้เอานี้โอเคอยู่ไหน เรียบร้อยครับ 5,000 พอดีไปซื้อดาบดีกว่าเรามาลองดูว่าดาบมันจะเท่สักแค่ไหนกันเชียวดาบอยู่ตรงไหนนะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ ร้านค้า 5,000 ซื้อมาน่าจะอยู่ใน Inventory นี่ดาบเดียว damage 7% แล้วก็ระยะ 6.5 เอใส่ในตัวที่แล้วก็มันมีแกปโปะในลองดูเอ้าแกปโปะน่าจะต้องซื้อนะพี่ก็ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนใครรู้ก็บอกพี่ทีละกัน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ฟันดาบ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 เดี๋ยวลองอัพ stat ดาบดูกันอัพ5เหมือนกันมีแค่5นั่นแหละโอเค ยิงดาบก็แรงเหมือนกันนะ ฟันเร็วด้วยดู แล้วก็มี skill หนึ่ง skill ก็คือ skill Z ชิชิซอนซอน อ๋อ ไม่รู้อะท่าอะไรอะเอาง่ายๆก็คือมันพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกับมูลาดนั่นเอง งั้นว่า skill ก็ลุ้นกันแรงเหมือนกันลองฆ่าเป็นดีลีดเดอร์ลาคนนี้ไป เอาดีกว่าแล้วไม่อยากทำลายคน โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะ มีเท่านี้ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราลองไปผจญภัยที่เกาะอื่นกันดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในเกาะนี้สำหรับ map นี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติม แต่เกาะนี้พี่ขอตัวไปซุ่มเงียบฟาร์มนิดนึงละกัน คลิปหน้าถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมาบอกกันนะ ก็ใครอยากทำคลิปอะไรก็บอกกันได้ครับ หรือใครจะแนะนำอะไร คอมเมนต์มาพี่ชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่ง ให้พี่ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืม Subscribe ตอนนี้ก็ถึง 2,000 sub แล้วนะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ